น่านบ้างนะครับมีการชี้แจงผู้ประกอบการโรงแรมและที่พักหลังจะทำการเปิดให้บริการครับ ผู้ประกอบการที่พักจังหวัดน่านกว่า สองร้อย รายนะครับร่วมประชุมมาตรการป้องกันการควบคุมโรคโควิด สิบเก้า จากคณะกรรมการควบคุมโรคติดต่อจังหวัดน่านโดยนายวิบูลย์แววบัณฑิตรองผู้ว่าราชการจังหวัดน่านในการเปิดให้บริการจะต้องเตรียมความพร้อมในการประเมินสถานประกอบการผ่านไทย Stop โควิดและเป็นการลงทะเบียนแอปพลิเคชันไทยชนะสร้างความมั่นใจแก่ผู้มาใช้บริการและลดโอกาสการแพร่เชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า เข้าสู่พื้นที่ ทั้งนี้สถานประกอบการโรงแรมที่พักจะต้องมีการจัดเตรียมสถานที่และอุปกรณ์เพื่อป้องกันการกระจายเชื้อเช่นกำหนดพื้นที่สำหรับผู้มาใช้บริการมีช่องทางเข้าออกเพียงทางเดียวเว้นระยะห่างผู้มาใช้บริการหรือผู้มาติดต่ออย่างน้อยหนึ่งเมตรมีอุปกรณ์การตรวจวัดอุณหภูมิผู้มาใช้บริการและพนักงานทุกคนก่อนเข้าสถานประกอบการมีจุดบริการแอลกอฮอล์เจลล้างมือและสวมหน้ากากอนามัยอย่างเคร่งครัดด้วยครับ